หนอนด้วงครับ ก็ แบบ จุ๊บนี่ครับ นี่ครับใหญ่มาก ตัวใหญ่เบิ่มเบิ่ม ใหญ่เบิ่มเบิ่ม ใหญ่เบิ่มเบิ่ม แล้วเก็บใส่เหมือนเดิมครับ ก็จะ ก็ คลิปนี้ก็จะมาอัปเดตหนอนด้วงนะครับ อีกเอ้ย เคมาอัปเดตอันที่สอง ก็ลำบากปืนนะอืม นี่ก็จะตัวใหญ่ตัวใหญ่หรือตัวเล็กผมไม่รู้ ครับก็จะ ยังไม่รู้นะครับอุ้ยเดี๋ยวนี้ตัวใหญ่ครับ ใหญ่ๆครับตัวใหญ่มาก แต่ยังไม่ถึงขั้น จะเป็นดักแด้นะครับ น่าจะเป็นด้วงหนอนครีมมั้งครับ ถ้าเป็นด้วงครีมเดี๋ยวจะมาอัปเดตอีกทีนะครับ อีก เดือนเมษายนครับจะมาอัปเดตเดือนเมษาอีกทีนะครับ จุ๊บ อันต่อมาก็ แป๊บนึงครับ จุ๊บ เอา หายไปไหนน่ะ เจ้าด้วง เจ้าอยู่นี่เอง มา นี่ครับน้องด้วงก็อยู่นี่นะครับ ก็เก็บใส่นี้เหมือนเดิม ทำของครับ ทำกล่องทำกล่อง ทำของ ของเล่นของ ก็อันต่อไปก็เอา เอาดึงออกไม่ออกครับ ตัวนี้ก็ตัวเล็กดูจากตัวแล้ว ครับดูจาก หนอนนะครับ ตัวใหญ่หรือตัวเล็กก็ผมก็ดูจากหนอน ตัวนี้ก็คือตัวเล็กครับ ก็ แล้วก็มีอีกสองตัวในถัง อีกสองในถัง เดี๋ยวผมต้องใช้ นี่ครับ ช้อนหาเพราะอันนี้มันมีแมลงอยู่นะ ไม่รู้ครับ แต่ผมจำได้ว่ามีหนอนด้วงในนี้อยู่สองตัว นะครับ เห็นไหมครับเจอตัวแรกครับ ครับ นี่ครับตัวแรกครับนี่ครับใหญ่เลยใหญ่มาเลย ว้าวใหญ่มาเลย ไป ตัวต่อไปหาเอง